สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งนะครับนี่ครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับเนี่ยใครที่มีมือถือเก่าๆแบบนี้นะครับ อยากที่จะทำให้มันเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ ง่ายๆนะครับเนี่ยดูดิเห็นไหมใช้โปรแกรมง่ายๆนะครับ ในการทำให้มือถือเก่ากลายเป็นกล้องวงจรปิดแบบนี้เลย ดูดิทำไปลุยครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะว่าโปรแกรมนี้นะครับใช้สำหรับมือถือที่เป็น Android ได้เท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะของ Android เนี่ยนะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมกล้องวงจรปิดของ Android นะครับ คุณก็แค่ เข้ามาที่ Play Store เนาะแล้วก็ search เลยครับ search คำว่ากล้องวงจรปิดระบบ Android ครับ นี่นะครับพอคุณ search เสร็จแล้วเนาะปล่อยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นี่นะครับเนี่ย แอปกล้องวงจรปิด มือถือ Android นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ติดตั้งครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ ก็คืออันนี้คือมือถือเก่าเนาะที่ผมจะติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ ส่วนมือถือเครื่องนี้เป็นมือถือเครื่องที่ผมใช้งานนะครับ ผมก็ติดตั้งแอปเหมือนกันนะครับ เป็นระบบ Android เหมือนกันนะครับ ผมก็ติดตั้งแอปเหมือนกันนะครับ คือมือถือเครื่องนี้เป็นเครื่องหลักที่จะเอาไว้ดูนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องรองเนาะต้องติดตั้งเหมือนกันนะครับ ทั้ง 2 เครื่องนะครับ คือคุณอยากทำให้มันเป็น วงจรปิดเครื่องไหนเนี่ยคุณลงไปเลยครับ ลงโปรแกรมนี้ไปเลยของผมเนี่ยเครื่อง แท็บเล็ตตัวนี้ก็เป็น Android เหมือนกันนะครับ ผมก็ลงโปรแกรมนะครับ มันก็สามารถทำได้เหมือนกันเดี๋ยวหน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ลงทะเบียน การลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ก็คือลงทะเบียนเป็น ระบบอีเมลก็ได้นะครับ คุณก็ใช้อีเมลที่คุณมีอยู่นะครับ พอคุณใส่อีเมลเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราแค่กดข้ามไปปกติเนาะ กดข้ามไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะขึ้นรูปแบบแบบนี้มานะครับ ให้กดปิดนะครับ ข้ามไปเลย ตรงเนี้ยด้านบนเห็นไหมเขาจะเขียนว่าผู้ชมนะครับ จะมีผู้ชมกับกล้อง เราอยากทำให้เครื่องนี้เป็นเครื่องหลักหรือเครื่องรองนะครับ อันนี้เป็นมือถือเก่าอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมอยากทำให้มันเป็นกล้องนะครับ ผมก็กดตรงกล้อง กดตกลง นี่ ครับ กดให้เป็นกล้องแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วคุณก็กดอนุญาตปกติ เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมพอกดเป็นกล้องปุ๊บเขาจะเข้ามาแบบนี้เลย แต่วิธีการที่จะเชื่อมต่อเครื่องนี้กับเครื่องนี้เข้าด้วยกัน เดี๋ยวไปดูนะครับ คุณกดตรงนี้นะ ข้างบนขีด3ขีด แล้วกดออกจากระบบเลยครับ ไม่เป็นไรครับ กดออกไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ย คุณก็มาเปิดเครื่องนี้ เพราะว่าเครื่องนี้เราลงทะเบียนเป็นอีเมลไปแล้วเนาะ คุณก็มาเปิดเครื่องนี้ครับ เปิดเครื่องที่คุณจะทำเป็นเครื่องหลักเนาะเข้าไปที่โปรแกรมเหมือนกันนะครับ พอเข้าไปที่เครื่องหลักนะครับ อันนี้คือผมเชื่อมไว้เนาะ เนี่ยจะมีกล้องอยู่2ตัวนะครับ คุณก็ไปกดบวกกล้อง นะครับ ก็คือเพิ่มกล้องเข้าไปนั่นแหละครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ ข้างบนเห็นไหมเขาจะเขียนว่า มือถือและอุปกรณ์นะครับ กดเข้าไป ครับ แล้วเขาจะขึ้น QR code ขึ้นมานะครับกดเข้า QR code ขึ้น QR code ขึ้นมาแบบนี้นะครับ คุณก็ไปเปิดมือถือเครื่องเก่านะครับ แล้วก็สแกนครับ สแกนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเครื่องเนี้ยเครื่องเก่าอย่างที่ผมบอกนะเขาจะกลายเป็นกล้องอัตโนมัติเนี่ยเข้ามาแล้วเห็นไหม เข้ามาแล้ว กล้องตัวใหม่ผมนี่ตัวนี้ที่กำลังขึ้นโชว์เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับแบตเตอรี่อะไรเนี่ยคือโชว์เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมเข้ามาแล้วผมก็แค่ใส่รหัสเข้าไปในกล้องตัวนี้คือผมตั้งเป็นระบบรหัสไว้เนาะผมก็เลยต้องใส่รหัสนะครับโอเคนะครับแล้วก็คุณก็กดการเชื่อมต่อครับจากเครื่องนี้เป็นเครื่องนี้แค่นั้นเองครับผม แต่ถ้าของใครนะครับขึ้นกรณีแบบนี้ขึ้นมานะครับเขาให้เราไปเปิดการเข้าถึงเนาะคุณก็แค่ไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็เปิดการเข้าถึงครับอนุญาตเนี่ยเห็นไหม อนุญาตให้กล้องเนี่ยสามารถทำงานได้นะครับคุณก็กดอนุญาตนะครับไม่ต้องถามนะครับกดอนุญาตทุกครั้งไปเลย ขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ขึ้นเป็นออนไลน์แล้วเห็นไหมง่ายไหมดู ผมกดให้ดู เนี่ยเสร็จแล้ว ง่ายมากนะครับนี่คือวิธีการตั้ง แล้วก็วิธีการลงเครื่องมือถือเก่าให้กลายเป็นกล้องวงจรปิดแบบนี้เลยนะครับก็คืออันนี้คือใช้ในระบบ Android นะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นกล้องวงจรปิดแล้วผมตอนนี้ผมลงไว้เนี่ย3เครื่องเลยนะครับเนี่ยแท็บเล็ตเนี่ยผมก็ทำแล้วผมก็ลงไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ควรจะมีอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่ามันใช้อินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งเครื่องที่เป็นวงจรปิดกับเครื่องที่เป็นหน้าหลักเนี่ยต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นอินเทอร์เน็ตบ้านอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเรียบร้อยแล้วง่ายๆเลยและที่สำคัญดูผมให้ดูเลยปิดหน้าจอได้ด้วยครับเห็นไหมแต่กล้องตัวนี้ยังทำงานอยู่นะหน้าจอมืดสนิทเลยเห็นไหมง่ายๆแบบนี้เลยครับนี่คือวิธีการ setting นะครับหรือวิธีการตั้งกล้องวงจรปิดนะครับด้วยโปรแกรม มือถือ Android ทำเป็นกล้องวงจรปิดนะครับถ้ายังไงเนี่ยก็ลองทำกันดู แล้วก็วิธีการออกก็ไม่ได้ยากนะครับคุณก็กดออกปกติครับถ้าคุณอยากออกคุณก็ลูดออกเลยปกติครับนี่คือวิธีการออกโปรแกรมกล้องวงจรปิดแบบง่ายๆนะครับตัวนี้มันก็จะดับเองอัตโนมัติเลยเห็นไหมเนี่ยมือถือผมเนี่ยที่เป็นมือถือเก่าผมทำเป็นกล้องวงจรปิดได้เลยแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับถ้าไงเนี่ยก็ลองทำกันดูนะครับไม่ได้ยากเลยอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับช่องปริญญาพาลุยด้วยครับเดี๋ยวผมจะหาอะไรแบบเจ๋งๆอย่างเงี้ยมาให้ดูแบบเสมอๆเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ